จ้า3 ปีจังเอาเขาค่ะ ข่อยสิเอาเขาง่ายบ่บูข่อยเดือดตนร้านเขาก็สิเอาไว้อีก4 ปี5 ปี <laughs> มาในเขาก็สิไปเข้าโรงเรียนน้ำหลาน <laughs> ชลบุรีฝนตกค่ะโอ้ ตกยังหมองเขาสิไปรับมือแรง <laughs> ถ้าตกเป็นหมองคือเก่าแหละถ้ากระนวนก็ยังบ่ตกซ้ำสูงก็บ่ตกนี่เห็นว่ากระนวนตกซ้ำสูงบ่ตก เป็นหมอง ชอบดูน้องแฝดขอบคุณค่ะ สวัสดี สิรุดแล้วขอน้องสิรุด ยังอีนอนต่อยอยู่น้องเจ้าอ่ะ กินนม มีแนวคางไว้ใครมันสิรุด ระวังอันตรายเด้อ มันหยังล่ะค่ะอันตราย เอาเข้าไปในบ้านก็ย่านเขาตื่นเลยเดี๋ยวเขาสิตื่น เขาสิว่านอนอีก มันพ่อกระเทินไหม นี่ใกล้ใกล้ฮอดแล้วค่ะนี่มีแต่สิตื่นแล้วนี่ ฮอดเวลาเขาลุกแล้วนี่ ยายก็เลยไล่ให้เบิ่งซื่อ ไปโรงเรียนคุณยายคงจะคิดฮอด <laughs> เมื่อเมียง เมื่อเมียงทางคิดฮอดหลานข่อย เจ้าแม่เพิ่นก็ยังว่าอยู่บ่อยากให้ใหญ่เด้ไม่อยากให้หนูโตไปกว่านี้เด้อยากให้หนูอยู่แค่นี้เด้อย่างว่า <laughs> เอ้ยเราพูดได้คือว่าดีแต่4 ขวบเขาโรงเรียนพอดี <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านค่ะ เมื่อกี้นี่เย็นเย็นอยู่กันวันฝนตกมันก็เลยนั่น แม่แตนไป อันนั้นมาไปพาน้องไปซื้อนมซื้อนั่นว่าตื่นแล้วไปซื้อ ครีม ไปซื้อครีม ไปซื้อ องุ่น ฮอดเวลาเขาแล้วดิ อันเวลาเขา เวลาเขาจะตื่นแล้ว ได้เวลาตื่นแล้วค่ะ เอานมมาให้ยายลูก โอ้โห วางลงเลย เข้าโรงเรียนใหญ่ไม่ต้องเด็กเล็ก ติดตามตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ รับต่ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย มานอนดีแท้เนาะ ถึงบ้านแล้วค่ะ แต่ยังไม่ลงรถ จะกินตำบักหุ่งเด้พี่น้อง มากินตำบักหุ่งเป็นหมู่ข่อยเนี่ย